สวัสดีทุกๆคนนะครับ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเปิดตู้กาชา Halloween กันนะครับ ตู้ใหม่กลางเดือนของเราเนาะผมหวังว่าจะได้ฮิสึกายะนะครับ ก็เปิดไม่เยอะหรอกนะ1การันตีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดออกก่อนก็คงจะหยุดนะครับ ซึ่ง ฮิสึกายะเนี่ยตู้นี้เนี่ยเพิ่งเลื่อนมาเนาะวันนี้ปล่อยแล้วนะครับก็เลื่อนจาก skill 3นั่นแหละที่หลายคนคาดการเอาไว้นะครับ skill 3ปรับแล้วนะครับถ้าเกิดคุณไปเจอการบล็อกการโจมตีสีแดงเนี่ยไม่ส่งผลแล้วนะ damage ออกแล้วนะครับมันไม่ติดแค่1แล้วนะครับแต่ที่ยังงงอยู่คือ ไอคอน skill ของฮิสึกายะนะครับมันเป็นไอคอนเดิมมันยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่ามันแตกต่างจากไอคอน skill ของตัว วางแถบที่เป็นโจมตีระยะใกล้เลยนี่ผมก็ยังงงว่าเขาลืมแก้ไอคอน skill หรือเปล่าหรือยังไงนะหรือจะใช้เป็นไอคอนนี้ตลอดไปนะครับแต่ที่แน่ๆ skill 3มันออก damage แล้วแค่นั้นเลย skill 3มันออก damage แล้วถ้าเกิดไปเจอพวกกฎกติกาที่บล็อกการโจมตีสีแดงก็คือการบล็อกการโจมตีระยะใกล้นั่นแหละนะครับตอนนี้ออกแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเอาไว้ตีกิวง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้หรือเปล่า <laughs> มา ฮิสึกายะ step ที่1ว้าวได้ลุ้นเลยเป็น
今日は思う存分楽しんでってな。
โอ้โหยิน ตัวที่ผมรู้สึกว่าห่วยที่สุดในตู้ <laughs> มีอีกไหม มีให้กันอีกไหม หมด ได้ยินมาเพิ่มนะ ไปต่อ step ที่2 step นี้น่าจะหายน่าจะจางอุ้ยปฏิเสธเป็น fake out เป็น
恐れることはない。君はすでに
ไอเซนไวเดย์แหละ
私の手の中。
ได้มาเพิ่มนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ของผมนี่คงต้องไป55เท่านั้นนะมันถึงจะเพิ่มเห็นแบบชัดเจนนะครับเพราะตอนนี้มันทะลุ25ไปแล้ว
僕からの気持ち。
อ๋อโอ้คนละร่าง งิน assassin อ๋อผมมีร่าง6ดาวแต่ร่าง5ดาวยังไม่มีนะครับคือผมได้เคยได้จากตั๋วอะไรสักอย่างนั่นแหละเลยเป็นร่าง6ดาว มา step สุดท้ายนะครับการันตี จะได้หรือเปล่าจริงๆให้ฮิสึกายะหรือน้องโมโมะมาก็ได้นะทั้งคู่เลยสักคนหนึ่งนะครับจะแบบ รู้สึกดีเลย <laughs> การันตีเป็น
用意してもらった服なんだけど、
โอ้ย
似合ってるかしら。
มาซึโมโตะนะครับ น่าจะเอ็นแล้วหรือเปล่าเพราะมันการันตีไฮไลท์เลย มีอีกไหม
用意してもらった服なんだけど。
ฮะ ห้าดาวออกดีอยู่นะแต่แบบ
俺はただ。
อันนี้ผมก็ max ไปแล้ว5ดาวอ่ะออกดีอยู่แต่ ไม่มีตัวที่ได้ใช้ ได้เลยมีไอเซนตัวเดียวที่ผมได้ใช้นะที่เหลือคือแบบ max ไปหมดแล้วนะครับ ก็ ครบ1การันตีนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดตู้ผมไม่อยากเสียเยอะนะเสียประมาณนี้แหละหอมปากหอมคอนะครับไม่ได้ไม่เป็นไร ช่วงนี้ดวงกาชาก็นะครับยังไม่ค่อยได้ตามที่หวังเท่าไหร่ <laughs> ช่วงนี้ดวงกาชาก็ไม่ค่อยได้ตามที่หวังเท่าไหร่นะเดี๋ยวไหลเยอะเกินนะครับเดี๋ยวไม่ออกเนาะประมาณนี้แล้วกันทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆได้อะไรก็บอกกันได้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาเป็น member ช่องผมได้นะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับขอขอบคุณคนดูทุกๆท่านแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยเนาะที่คอยสนับสนุน กันมาโดยตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ